แน่น้อง
ใส่เค็มใส่หวาน
ใส่เค็มใส่หวาน เออ เออหรือว่าใส่ถังอันนี้
ตัวนี้
สบายดีทุกคนมื้อนี้โดโดพาทุกคนมา เลาะตลาดแลงเนาะพี่น้องเป็นตลาดนัดน้อยๆที่ว่าขายอาหารแลงอยู่นี่ก็เจ้าจะเอิ้นว่า อ่าคนสะหวันนะเขตจะเอิ้นว่าสโมสรเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้โดโดจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามีอีหยังแหน่ ฮอดแลงๆมาพี่น้องเฮาก็จะมาแวะซื้ออาหารเนาะมีหลากหลาย ประเภทบ่ว่าจะเป็นปิ้งประเภทปิ้งประเภทย่างเนาะอาหารของหวาน ไปไปเลาะเบิ่งนำกัน อันนี้จะเป็นปิ้งประเภทปิ้ง ปิ้งหมูปิ้งตับสบายดีไอ้
เออสบายดี
ขายดีบ่
กะ
<laughs> ปลาก็บ่ได้ขายบ่บ่ได้ขายปิ้งปลาบ่คือว่าตะกี้เห็นขายปลาดุก
ขาย กะกะขาย
เอ่อ อันนี้จะเป็นปิ้งตับตับยังไง
มีไก่แล้วก็มีหมู
ไก่กับหมู
อ่า
อืม ตับไก่ในขายปิ้งเท่าไหร่
สิบพัน
สิบพันสิบพันกีบ อันนี้จะเป็น พะโล้เครื่องพะโล้ สบายดีเสียอุ้ย
สบายดี
ขายดีบ่
พอได้ขายอยู่
อ่า พะโล้พะโล้ขาหมู มีหมูกับเป็ดบ่
แม่นมีหมูมีเป็ดมีไก่
หมูเป็ดไก่
อ่าพอดีพอดี
ครับ
สี่สิบห้า
ข้างในจะเป็นพวกประเภท อ่าข้าวแกง ปิ้งปลาดุกปลาดุกปลาขาวน้อย ปิ้งหมู ปลาสบะ บรรยากาศยามแลงอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องอยู่บ้านของโดโดเอง สบายดีไหมค่ะ
จ้า
ขายอย่างนี้ อันนี้เขาจะเอิ้นมันบ่นี่
มันปี้ แม่น
เอามาเอามาทุบบ่
เอาหนึ่งแล้วก็เอามาตำแล้วก็มาใส่แม่นมาปั่นเป็นก้อน
เอามาตำแล้วก็มาปั้นเป็นก้อน เออ
ใส่มะพร้าวใส่สาลี
ใส่มะพร้าวใส่บ่ได้ใส่กะทิบ่
ใส่แต่มะพร้าวกับสาลี
เออมันจะออกรสชาติหวานๆเนาะ
แม่น
อืม บรรยากาศยามแลงพี่น้องก็จะประมาณนี้ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ มันถูก อันนี้จะเป็น ปาเตโซ ปาเตโซใส่ยังเนี่ยน้อง
ใส่เค็มใส่หวาน
ใส่เค็มใส่หวานเออ เด้อเอาอันเอาใส่เค็มมาเนี่ย
เอาจะพัน
ขายแนวใด
สามก้อนหา
สามก้อนหาเอาสิบห้าพันก็ได้เอาใส่เค็มเบิดเด้อ มี คิว อาร์ อยู่บ่ เออเดี๋ยวเอา คิว อาร์ รีดเท่าไหร่นะ สิบห้าพัน สิบห้าพันกีบ โอเคขายดีอยู่บ่
พอเลยค่ะ
พอได้ขายเนาะ เออจะไปห้าม ห้ามปิ้งหมู สบายดีเลย ขายดีอยู่บ่ปิ้งหมู ปิ้งหมูแซ่บอยู่สโมสร ขายมือละจักโลเว้ยมือหนึ่ง มือสี่สิบโลบาโต ขายมือละสี่สิบโล ขายในตอนเที่ยงเนาะ เที่ยงมาบ่
เก้าโมงครึ่ง
ขายแต่เช้าเลย
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งอือหือ
ประมาณจำนี้ก็จะเบิดแล้ว
เบื้องใส่พี่น้อง
แล้วแต่บางมื้อ
เขาขายสุดเท่าไหร่
หกสิบ
สุดหกสิบพันอืม สุดหกสิบพันกีบ แซ่บปาเตโซแซ่บอยู่เลย นี่ หมูปิ้น ปิ้นนะบ่เอื้อยหรือว่าหรือว่าใส่ถังอันนี้
ตัวนี้นั่นเตาเตาดินเจ้า
เตาดินบ่เอ่ออบเอา
ใส่เตาดิน
หนังกรอบๆหนังหมู
อ่า
อืม
นี่
กรอบเนี่ยนะ
กรอบ
อืม
รับประกันผลิตกรอบ
อันนี้มันเป็ดบะ
เป็นไก่เป็นไก่
ตุ๋นเป็ด เอาใส่ถังเงินบะ
แม่นไก่ย่างลงเครื่องตัวนี้
อืม ไก่ย่างทรงเครื่อง
ย่างแล้วก็ลงเครื่อง
เป็นตาแซ่บ คนเริ่มหลายตอนแรกมาเนี่ยคนจะมาแวะซื้อ เอาพี่น้องก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับโบมีหยังแหละ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อบ๊ายบาย